เรียนคณะกรรมการผู้ประเมินการขอมีหรือเลื่อนวิทยาฐานะที่เคารพทุกท่าน ข้าพเจ้า นายว Worawut Tonchai ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการ ปฏิบัติการสอนรายวิชาคอมพิวเตอร์เบื้องต้น รหัสวิชา ว30291 กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี โรงเรียนสนมวิทยาคาร สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุรินทร์ โดยได้เสนอขอมีหรือเลื่อนวิทยาฐานะเป็นครูชำนาญการพิเศษ กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ซึ่งได้ปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง โดยการพัฒนานวัตกรรม และการปรับเปลี่ยนให้คุณภาพการเรียนรู้ของผู้เรียนสูงขึ้น โดยได้ดำเนินการตามขั้นตอน ซึ่งสามารถสรุปได้ดังนี้ครับ จากการจัดการเรียนการสอนรายวิชาคอมพิวเตอร์เบื้องต้น รหัสวิชา ว30291 หน่วยการเรียนรู้ที่ 1 เรื่องการทำงานของระบบคอมพิวเตอร์ ผู้สอนได้วิเคราะห์สภาพปัญหาจากการดำเนินการผ่านกระบวนการ PLC และสัมภาษณ์นักเรียนที่เกี่ยวข้องนะครับ เกี่ยวกับการจัดการเรียนการสอนวิชาคอมพิวเตอร์เบื้องต้น พบว่านักเรียนส่วนใหญ่ขาดความกระตือรือร้นในการเรียน และความเข้าใจที่ถูกต้อง ขาดกระบวนการคิดอย่างเป็นระบบ จึงดำเนินการจัดการเรียนรู้แบบสืบเสาะหาความรู้ เป็นการดำเนินการจัดการเรียนรู้โดยครูผู้สอน กระตุ้นให้ผู้เรียนเกิดข้อสงสัยนำไปสู่กระบวนการถามและศึกษาหาคำตอบโดยคิดและลงมือทำ แสวงหาความรู้นำมาวิเคราะห์เพื่อหาคำตอบ หรือข้อสรุปด้วยตนเอง โดยครูเป็นผู้อำนวยความสะดวก แนะนำช่วยเหลือในด้านต่างๆ ให้แก่นักเรียน เช่น ในการสืบค้นหาจากแหล่งเรียนรู้ ภูมิปัญญาท้องถิ่น การวิเคราะห์ ศึกษาข้อมูล การสรุปข้อมูลและการอภิปรายข้อมูล โดยมีการทำงานร่วมกับคนอื่น องค์ประกอบที่สำคัญของการเสาะหาความรู้ได้แก่ 1. ตั้งใจในการถามคำถามวิทยาศาสตร์ 2. ให้ความสำคัญประจักษ์พยานที่สอดคล้องกับคำถาม 3. สร้างคำอธิบายทางวิทยาศาสตร์จากประจักษ์พยาน 4. เชื่อมโยงคำอธิบายกับความรู้วิทยาศาสตร์ และความรู้อื่นๆ 5. สื่อสารและนำเสนอคำอธิบายของตนเอง โดยนักเรียนพัฒนาทักษะในการสืบเสาะหาความรู้ตลอดเวลา กิจกรรมที่ส่งเสริมและพัฒนาให้ผู้เรียนได้รู้จักตนเอง รู้รักสิ่งแวดล้อม สามารถคิดตัดสินใจ คิดแก้ปัญหา กำหนดเป้าหมาย วางแผนชีวิตทางด้านการเรียนและอาชีพ สามารถปรับตนได้อย่างเหมาะสม การจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบสืบเสาะหาความรู้ เป็นการบูรณาการที่เชื่อมโยงระหว่างเนื้อหาสาระกับการพัฒนากระบวนการคิด การสำรวจตรวจสอบ เพื่อการค้นพบและการแก้ปัญหา ซึ่งเป็นการปลูกฝังคุณลักษณะให้เกิดขึ้นในตัวเด็ก ที่สำคัญที่สุดคือการพัฒนาและปลูกฝังให้นักเรียนคิดเป็นทำเป็น และแก้ปัญหา หรือคิดแบบวิทยาศาสตร์ และนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันอย่างยั่งยืน เนื่องจากการศึกษาเป็นเครื่องมือสำคัญในการพัฒนาคนและพัฒนาประเทศครับ จากปัญหาดังกล่าวข้าพเจ้าได้ศึกษาการเรียนการสอนรายวิชาคอมพิวเตอร์ ที่เน้นทักษะการทำกิจกรรมแบบสืบเสาะหาความรู้ รวมถึงใช้เทคโนโลยีสืบค้นข้อมูล ที่ทำให้ผู้เรียนเกิดความเข้าใจ ที่สำคัญจะส่งเสริมการเรียนรู้ให้กับเด็กคิดเป็นทำเป็น และแก้ปัญหาเป็น หรือคิดแบบวิทยาศาสตร์ได้อย่างรวดเร็ว และท้าทายทำให้ผู้เรียนมีความอยากรู้อยากเห็นมากยิ่งขึ้น ซึ่งการสอนโดยใช้เทคนิคการจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบสืบเสาะหาความรู้ 5 ขั้น หรือ 5E ยังเป็นการช่วยส่งเสริมให้ผู้เรียนมีทักษะในการสำรวจตรวจสอบ การสืบค้นข้อมูล การอภิปราย การอธิบาย การรวบรวมข้อมูล การวิเคราะห์ การเปรียบเทียบ และนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างยั่งยืน ถือว่าเป็นสิ่งจำเป็นอย่างยิ่ง เพราะนอกจากจะทำให้นักเรียนสามารถคิดเป็น ทำเป็น และแก้ปัญหาเป็น หรือคิดแบบวิทยาศาสตร์ โดยกระตุ้นให้ผู้เรียนเกิดข้อสงสัยนำไปสู่กระบวนการสืบเสาะศึกษาหาคำตอบโดยคิดและลงมือทำแสวงหาความรู้นำมาวิเคราะห์เพื่อหาคำตอบหรือข้อสรุปด้วยตนเอง พร้อมช่วยให้นักเรียนสามารถปรับวิธีการเพื่อแก้ปัญหาเหล่านั้น จนสามารถบรรลุเป้าหมาย ของการคิดเป็นทำเป็น และแก้ปัญหาทำให้เกิดการพัฒนาในการคิดที่สำคัญคือ การคิดสร้างสรรค์ การวิเคราะห์ การแก้ปัญหา การคิดวิจารณ์ ซึ่งการคิดในด้านต่างๆ ยอมรับตนเองและผู้อื่นมีวุฒิภาวะทางอารมณ์ การแสดงออกอย่างเหมาะสมทำให้การพัฒนารูปแบบการจัดการเรียนรู้เพื่อทักษะการเรียนรู้ คิดวิเคราะห์เรื่ององค์ประกอบของคอมพิวเตอร์ แนวคิดของการสอนแบบสืบเสาะหาความรู้ กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีประสบความสำเร็จครับ ข้าพเจ้าได้นำการสอนแบบสืบเสาะหาความรู้มาพัฒนาและออกแบบกิจกรรมเพื่อพัฒนาทักษะการรู้คิดวิเคราะห์ มีระยะเวลาตั้งแต่ธันวาคม 2565 ถึงมีนาคม 2566 โดยมีวิธีการดำเนินการดังนี้ 1. สำรวจปัญหาพบว่า ขาดความกระตือรือร้นในการเรียนและความเข้าใจที่ถูกต้อง กับกระบวนการคิดอย่างเป็นระบบ 2. ศึกษามาตรฐานตัวชี้วัด หลักการทฤษฎีเกี่ยวกับการสอนทักษะการรู้คิดวิเคราะห์ โดยเลือกวิธีการสอนแบบสืบเสาะหาความรู้ 3. ออกแบบกิจกรรมให้ผู้เรียนเกิดข้อสงสัยนำไปสู่กระบวนการถามและศึกษาหาคำตอบโดยคิดและลงมือทำแสวงหาความรู้นำมาวิเคราะห์เพื่อหาคำตอบหรือข้อสรุปด้วยตนเอง พร้อมช่วยให้นักเรียนสามารถปรับวิธีการเพื่อแก้ปัญหาเหล่านั้น จนสามารถบรรลุเป้าหมายของการคิดเป็นทำเป็นและแก้ปัญหา เพื่อ ทักษะการคิดวิเคราะห์เรื่ององค์ประกอบของคอมพิวเตอร์ ตามแนวคิดการสอนแบบสืบเสาะหาความรู้ กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีประสบความสำเร็จ 4. ทดลองใช้และปรับปรุงกับนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4/2 ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 75 5. นำผลการทดลองมาพัฒนาเพื่อพัฒนาทักษะการเรียนรู้คิดวิเคราะห์ เรื่ององค์ประกอบของคอมพิวเตอร์ ตามแนวคิดการสอนแบบสืบเสาะหาความรู้ กลุ่มสาระการเรียนรู้เทคโนโลยี ประสบความสำเร็จ ให้ถูกต้องเหมาะสมและสอดคล้องกับบริบทของผู้เรียน 6. ใช้นวัตกรรมกับกลุ่มเป้าหมาย คือนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4/1 ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2565 7. ประเมินและสรุปผลการใช้กิจกรรมการสอนแบบสืบเสาะหาความรู้ เพื่อพัฒนาทักษะการคิดวิเคราะห์เรื่ององค์ประกอบของคอมพิวเตอร์ของนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4/1 ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2565 จากการที่ข้าพเจ้าได้นำกิจกรรมการสอนแบบสืบเสาะหาความรู้ เพื่อพัฒนาทักษะการเรียนรู้แบบคิดวิเคราะห์เรื่ององค์ประกอบของคอมพิวเตอร์ ในรายวิชาคอมพิวเตอร์เบื้องต้น รหัสวิชา ว30291 หน่วยการเรียนรู้ที่ 1 เรื่ององค์ประกอบของคอมพิวเตอร์กับนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4/1 ส่งผลให้เกิดผลลัพธ์การเรียนรู้กับผู้เรียนดังนี้ 1. ผู้เรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4/1 ที่เรียนรายวิชาคอมพิวเตอร์เบื้องต้น รหัสวิชา 30291 หน่วยการเรียนรู้ที่ 1 เรื่ององค์ประกอบของคอมพิวเตอร์ เพื่อทักษะการรู้คิดวิเคราะห์เรื่ององค์ประกอบของคอมพิวเตอร์ ตามแนวคิดการสอนแบบสืบเสาะหาความรู้ กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนร้อยละ
87.40
ซึ่งสูงกว่าค่าเป้าหมายที่ตั้งเอาไว้คือร้อยละ 75 2. นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4/1 ที่เรียนรายวิชาคอมพิวเตอร์เบื้องต้น รหัสวิชาวแหวน 30291 หน่วยการเรียนรู้ที่ 1 องค์ประกอบของคอมพิวเตอร์ เพื่อทักษะการเรียนรู้คิดวิเคราะห์เรื่ององค์ประกอบของคอมพิวเตอร์ สามารถนำการพัฒนาทักษะการเรียนรู้คิดวิเคราะห์ หลังใช้รูปแบบทักษะการรู้คิดวิเคราะห์ เรื่ององค์ประกอบของคอมพิวเตอร์ตามแนวคิดการสอนแบบสืบเสาะหาความรู้ กลุ่มสาระวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีโรงเรียนสนมวิทยาคาร โดยมีค่าเฉลี่ย
11.60
ร้อยละ
85.92
จากคะแนน
13.50
อยู่ในระดับดีมาก 3. ความพึงพอใจของนักเรียน หลังการใช้ทักษะการรู้คิดวิเคราะห์เรื่ององค์ประกอบของคอมพิวเตอร์ตามแนวคิดการสอนแบบสืบเสาะหาความรู้ กลุ่มสาระวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ภาพรวมพบว่าขั้นตอนในการจัดการเรียนรู้ส่งเสริมให้นักเรียนมีความรู้ควบคู่กับพัฒนาทักษะการรู้คิดวิเคราะห์ในด้านต่างๆของตนเอง เนื่องจากกิจกรรมในห้องเรียนเป็นการทำกิจกรรมกลุ่ม มีสื่อให้ศึกษาได้ทุกที่ทุกเวลา และยังสามารถแก้ปัญหาการขาดความกระตือรือร้นในการเรียน และความเข้าใจที่ถูกต้อง ขาดกระบวนการคิดที่เป็นระบบ นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4/1 โดยมีค่าเฉลี่ย
4.00 4.41
ร้อยละ
88.16
อยู่ในระดับมาก จากการที่ข้าพเจ้าได้นำเอาการสอนแบบสืบเสาะหาความรู้มาออกแบบกิจกรรม ทักษะการคิดวิเคราะห์เรื่ององค์ประกอบของคอมพิวเตอร์ ตามแนวคิดการสอนแบบสืบเสาะหาความรู้ โดยแต่ละขั้นตอนจูงใจให้นักเรียนเกิดข้อสงสัยนำไปสู่กระบวนการถามและศึกษาหาคำตอบ โดยคิดและลงมือทำแสวงหาความรู้นำมาวิเคราะห์เพื่อหาคำตอบหรือข้อสรุปด้วยตนเอง พร้อมช่วยให้นักเรียนสามารถปรับวิธีการแก้ปัญหาเหล่านั้น จนสามารถบรรลุเป้าหมายของการคิดเป็นทำเป็นและแก้ปัญหาเป็น สิ่งที่ครูควรพัฒนาต่อไปคือ การนำวิธีการสอนแบบสืบเสาะหาความรู้ไปใช้กับเนื้อหาและแอปพลิเคชัน เพื่อการศึกษาในหน่วยหรือเนื้อหาอื่น ๆ สวัสดีครับ